สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาโนนมิวสิกนะคะ มื้อนี้น้องมิ้นกะสิพาทุกคนนะคะ มาใส่ปุ๋ยกกมะพร้าวของเฮาเด้อค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ขั้นตอนแรกเด้อค่ะเฮากะสิเอาหญ้าตัวนี้ออกก่อนเด้อค่ะ เฮาก็พรวนดินให้มันอันนั้นซะก่อน แล้วก็ขุดให้มันเป็นร่องเป็นหลุมเด้อค่ะ บัดยามเฮาใส่ปุ๋ยนี่ ปุ๋ยยังสิบ่ได้ไหลไปทางอื่นเด้อค่ะยามฝนตกหรืออิหยัง แต่บ่ต้องขุดเลิกเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิอันนั้นยามฝนตกน้ำมันสิท่วม ขุดพอได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ถมไว้คือเก่า ไปค่ะ มากกที่สองเด้อค่ะ ขุดตะกอน ขุดหลุมก่อน
โต๊ะหนึ่งมีแสนหนึ่ง โต๊ะหนึ่งมีแสน แสนหนึ่งแสนหนึ่ง บ่มิน โต๊ะนี้มันมีแสนในโต๊ะบ้าน ต้องดูว่ามันจะได้แบบไหน ขุดขุดขุดฝังไป เดี๋ยวก็ได้ ฝังขุดฝัง
เฮาก็สิขุดให้มันเป็นร่องแบบนี้ทุกต้นเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ เพื่อบัดยามเราใส่ปุ๋ยก็สิเฮ็ดให้ต้นมะพร้าวของเราได้กินปุ๋ยอย่างเต็มที่เด้อค่ะ และอีกอย่างก็เป็นการดายหญ้า แล้วก็พรวนดินไปในตัวเลยเด้อค่ะ ไปค่ะพี่น้องคะ อันต้นใดนะคะ ที่เฮามันมีอันงามันตายหรืออิหยังจั่งซี้ เฮาก็เอาออกเด้อค่ะ เพื่อสิให้ต้นมันนี่สมบูรณ์ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังจั่งซี้นะคะ มันสิใหญ่เร็ว ขั้นตอนที่สองเด้อค่ะ เฮาก็สิเอาอันปุ๋ยคอกเด้อค่ะ ฝุ่นขี้งัวเฮาเนี่ยค่ะ มาใส่รอบๆต้นมัน นี่เด้อค่ะ เฮาใส่เสร็จแล้วก็ ต่อไปเฮาก็สิถมเด้อค่ะ กลบไว้ กลบฝุ่นไว้ เรียบร้อย ค่ะ นี่นะคะ อีแม่เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ก็ใกล้สิเสร็จแล้ว แล้วหรือยังทางนั้นนะ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะคะ
ในงานพม่าใช่หรือเปล่า
บัดนี้นี่สิสอบถามเด้อค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดนะคะ กกมะพร้าวเฮานี่ยังสิต้นงามต้นสูงแบบนี้เด้อค่ะ
จะใช้ปุ๋ยนี่ล่ะ ใช้ปุ๋ยนี่ล่ะ
ต่อไปนะคะเฮาก็สิมาถามอีพ่อเพิ่นเด้อค่ะว่า กกมะพร้าวเฮานี่เฮ็ดจั่งใดคือกกงามแบบนี้เด้อค่ะ อีพ่อ
เออ
จักปีแล้วกกมะพร้าวเฮานี่
มะพร้าวนี่ก็ประมาณ 2 ปีเศษๆ น้อยนึง
โอ้
ปลูกมาแล้วนะ
อันมีวิธีบำรุงรักษาจั่งใดแหน่คะนี่
การดูแล
ดูแลจั่งใดนี่
การดูแลของมะพร้าวเนี่ยก็คือยามนั่นเฮาก็ยามแล้งเฮาก็ให้น้ำแหน่ ให้น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกแหน่ เอาพืชเอาตัดที่เฮาตัดแล้วมาถมเหง้ามันนำให้มันมีความชื้น ถึงเวลากะว่ามัน เฮาเบิ่งยอดมะพร้าวเฮาเขียวเฮาก็บ่ฟ้าวใส่กับออกสีเหลืองๆ เฮาก็จั่งใส่ ใส่ฝุ่นใส่หยังใส่ปุ๋ยคอกอีกแล้วก็รดน้ำ บ่ให้มันขาดน้ำหน้าฤดูแล้งจนกว่าถึงหน้าฝน หน้าฝนเฮาก็เบิ่งอีกว่ามะพร้าวเฮาถอดยอดส่ำใด
อันประมาณจักอันไร่เนาะค่ะมะพร้าวเฮา
มันก็ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันก็สิประมาณ2งานบ่ถึงกับไร่ดอกเพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
3แถว4แถว ประมาณ2งานเศษๆระยะการปลูกมันก็6เมตร6เมตรคูณ7เมตร
ปลูกไว้เพื่ออนาคตเนาะ
ปลูกไว้เพื่อเมื่อหน้าเมื่อในเพิ่น3ปี4ปีคือเพิ่นเว้าว่ามันสิได้รับผลผลิต เฮาก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้กินไว้บริโภคคันเหลือกินก็ขาย ถึงแม้ว่ามันสิบ่เป็นตามทฤษฎีเพิ่นเว้าเฮาก็ได้ภูมิใจที่เฮาปลูกมัน
ค่ะ
ปลูกเฮาได้เฮ็ดเฮาดีใจที่เฮาได้ทำลงไป ได้ปลูกลงไปเพื่อให้เบิ่งว่าโอ้เฮาได้เฮ็ดมาต้นมะพร้าวเฮานี่ใหญ่ส่ำนี้เนาะ3ปี4ปีหรือ5ปี มันอาจสิ5ปี6ปีมันอาจสิเป็นหมากเฮาจั่งรับผลผลิตช่วงนั้น แต่ทฤษฎีเพิ่นว่า4ปี3ถึง4ปีได้รับผลผลิต ความหวังของเฮาก็คือ 3-4 ปีนี่มันอาจสิบ่เป็นตามที่เว้าก็ได้ ถ้าเป็นการยิ่งดีเนาะครับ การดูแลเฮาก็รักษาไปเรื่อยๆ หน้าแล้งเฮาก็ตัดหญ้า ดูแลพรวน รดน้ำ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย มะพร้าวเฮาถอดยอดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮาก็เบิ่งตัวใดมันเหลือง เฮาก็เอาฝุ่นมาใส่ ใส่ปุ๋ยแหน่เล็กน้อย ปุ๋ยยูเรีย เพื่อให้มันโตเร็ว ให้มันใหญ่ไว
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากมีหยังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำแน่เด้อค่ะ ติดตามนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ